กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับเจ้า FC ทั้งหลายพี่น้อง สบายดีพี่น้องเออสบายดี ก็จะขึ้นฮอดไอเสือเนาะไอเสือฟังพูน ฟังพี่น้องพุ่นละ ฟังพี่น้องฟังเล่าวไอเสือพุ่นว่าเฮาก็เล่ากันเด้ผมนี่ก็เล่าอยู่ข้าวตะกี้คงจะเป็น เขาเจ้าว่าข้าวตะกี้ห้วยหนองคลองบึงมันก็คงเป็นแดนเดียวกันเนาะครับเนาะเฮาคงจะเป็นคือเพิ่นนั่นล่ะ เป็นคือเพิ่น คนคล้ายๆกับเขาเจ้านี่ล่ะเฮากับคนฟังพุ่นละ แต่ว่าคงจะเป็นอาจจะเป็นเพราะเหตุผลว่า แม่น้ำเฮ็ดให้ดินแดน แบ่งแยกกันเป็นไปได้นะครับเนาะแต่ว่าผมก็สันนิษฐานดอกสันนิษฐาน อาจจะเป็นแบบนั้นเฮากับคนตะเกาเฮากับคนลาวกันเด้คิดว่านะ แต่ว่าเฮาถูกแยก ดินแดนไปแล้ว ก็เลยได้อยู่แบบอยู่คนละ ประเทศไปสั่นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ ผมสิพามาเบิ่งบางอย่างที่ผมเฮ็ดกับมือผมนี่ นั่นก็คือ การทำอันนี้ครับผมนี่ การทำกับดักหนู กับดักหนูกับดักหนู กับดักหนู กับดักหนูกับดักหนู ผมตอนนี้ผมกำลังมัดมันอยู่นี่ ให้มันได้นะให้มันได้ระดับของการห่างครับผม เดี๋ยวผมจะห่างให้เบื้องก่อนหลังหนึ่งเนาะ ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนี่ครับหน้าตามันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับเนาะนี่ เขาเฮ็ดไปใส่หนูก็จริงอยู่ด้วยครับ มีอยู่ สายหนึ่งว่าอยู่ การใส่อันนั้นอันนี้เฮ็ดอันนั้นนี่มันผิดพลาดบ่นี่ มีคำว่าผิดพลาดอยู่ครับผม เพราะว่าผมได้ยินทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้ามาเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้ามา ว่าอัน กับซุมนี้นี่กับซุมนี้ อีหยังก็ได้ที่มัน เฮ็ดให้หนูนี่ ได้มาสู่เฮาครอบครัวเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่อยากให้เฮานี่ซูมหรือว่าถ่ายแบบ จังๆเต็มๆนะครับเนาะ เพราะว่าก็คงจะเป็นเพราะว่าเฮาก็ถือศาสนาพุทธเนาะครับ เพราะว่าการเบิ่งสัตว์มันก็อยากออกทารุณสัตว์มากกว่า ผมก็เห็นดีนำอยู่ ผมเห็นดีนำอยู่เด้ ผมก็เห็นดีนำอยู่ว่า สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้ามาเนี่ยก็ผ่านอยู่ผมก็เห็นดีนำอยู่ เอาเป็นสรุปว่า สิ่งที่เฮาสิถ่ายทำกันก็คือ เฮาได้สัตว์นี่ปุ๊บนี่ เฮาจะให้เบิ่งกันแบบลางๆ นะครับเนาะ ให้เห็นแบบเห็นอยู่แต่บ่มั่ว บ่ชัดเจนนะครับ บ่ชัดเจน ทางผู้ใหญ่เพิ่นขอมา เพิ่นว่าชาวหาล่าหากินใส่แบบอิหยังก็ได้ที่เฮาหากินเนาะครับเนาะ เช้าแลงเฮานี่ละต้องเลี้ยงชีพเฮา แต่ว่าการเฮ็ดให้กันเบิ่งอันนี้ เพิ่นก็ขอมานำหลายๆ อยู่ว่า อยากให้ชาวไร่ชาวนาเฮา นักล่าเฮานี่ละ ถ่ายแบบจับตัวมันมาได้กับมือเฮา ว่าได้แล้วเนาะ ได้จากกับตัวนี้เด้อ นี่แบบนี้ สมมุติว่า อ่ะ ผมสิสมมุติตัวนี้ขึ้นมาเนาะ นี่ผมได้หนูแล้วเนาะ นี่ผมเอาออกมาจากมันแล้ว ผมสมมุติมันถืกอยู่ป่านะครับเนาะ ถืกอยู่ป่าอยู่แล้ว ก็สิบ่ให้เห็นชัดเจนนะครับเนาะ ว่าหัวมันถืก ก็หลุดบ่หลุดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะ หลุดว่าหัวมันถืก แล้วเราก็ต้องพักกล้องห่างๆ เอาจักเม็ดเศษๆ เนาะครับเนาะ เอาเม็ดเศษๆ นี่ก็สิบ่เห็นชัดเจนปานใดดอกผมว่า ถ้าบ่ได้ซูมก็คงสิบ่เห็นคัก เฮาก็รู้ๆ กันอยู่เนาะครับเนาะ สายกล้องสาย FC เฮาก็รู้ๆ กันอยู่แล้วว่าสายกล้องเฮานี่ก็สั่งได้ดังใจนะครับเนาะ สั่งได้ดังใจ เอาตามนั้น เฮาเห็นแก่การว่าเฮาได้อยู่ร่วมกันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ขอมา อยากให้เฮาหากินแบบโด่งดังแบบสุดใจกันเลยนะ เอาแบบบ่อยากรังแกสัตว์ปานใด เอาแบบว่าเฮาถืกสัตว์ ก็คือเฮาได้สัตว์แล้วเนาะ นี่ก็คือว่าเฮาเอาออกให้เพิ่นเบิ่งนำเนี่ย ถืกเนาะ ในป่าในดงนี่ ก็คือว่าบ่ให้เห็นชัดเจนนะครับเนาะ บ่ให้ชัดเจนปานใด ก็คือแบบเพิ่นเว้ามานั่นละ เฮาก็คงสิเฮ็ดได้กันทุกคนเนาะครับเนาะ เฮ็ดได้ทุกคนอยู่ ผมก็เห็นดีนำเพิ่นอยู่ หวังว่าเจ้านักล่า ทีมงานนักล่า พวกอุปกรณ์หลายๆ อย่างที่เฮาผลิตกันขึ้นมานี่ ก็คงสิเห็นดีนำกันเนาะครับเนาะ คันแม่นหยังก็กดไลค์กดแชร์ให้เลยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำ เสียงดังฟังชัดครับ เขตนี่บ่มีหยังมากมาย ขอให้เฮาเฮ็ดถูกระบบที่เพิ่นขอ เฮาก็โอเคนำ เอาเป็นตามนั้น เดี๋ยวผมจะห่างให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวผมจะห่างให้เบิ่งสิ่งที่ผมเฮ็ดนี่ครับ สิ่งที่ผมเฮ็ดก็นี่ละ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง เดี๋ยวผมจะห่างเบิ่ง อันนี้เปรียบเทียบเป็นสัตว์ป่าเนาะครับเนาะ ยกตัวอย่างเอาตัวนี้เลย เอาตัวนี้เลย เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งจ้าๆ นะครับเนาะ ไม่ว่ามันมีจักหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งจ้าๆ ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งจ้าๆ ไปเลย เพิ่นว่า โอเค ให้เบิ่งจ้าๆ เต็มๆ กันไปเลย กับลุงโรจน์ ผมนี่บ่าวโรจน์ คิดว่าบ่เคยเฮ็ดได้สิ่งซุมนี่ แต่ว่าก็เคยจำทวด หรือว่าแต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดมา ครับผม ก็ขอย้ำไปเน้นๆ ตัวนี้ละ เฮาก็เป็นนักหาอยากหากินคือกัน เฮาเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ เฮาเข้าใจซึ่งกันและกัน โอ้ ผมขอโทษได้ มุมกล้องนี่มันกวกหน้างวกหลังขนาด เดี๋ยวจัดคลิปต่อไปเลยดีกว่า จัดคลิปต่อไปเลย แต่ว่าบางสายก็บอกว่าอยากสากเดี่ยวไปเลยเด้ อยู่ในบ้านเฮานี่ละ อยู่ในบ้านเฮานี่ ก็ว่า เป็นจั่งใดนี่เขา แต่ว่าชื่อของผมอีกชื่อหนึ่งนะครับ ในบ้านนี่ ถ้าจะมาหาลุงโลดฟิชชิ่งนี่ ต้องมาแนะนำว่าตี๋ใหญ่นะครับ ตี๋ใหญ่นะครับเด้อ แต่ว่าช่องผมนี่ก็มันดังไปเรื่อย ก็สิฮู้ๆ กันอยู่ดอกในบ้านนี่ แต่ว่าที่แน่ๆ นั่น ชื่อผมน่ะตี๋ใหญ่ ฉายาของผมอยู่ในหมู่บ้านนี่เพิ่นฮู้ดีกันเนาะครับเนาะ ในหมู่บ้านฮู้ดีเลยอะ นี่ครับ อุปกรณ์ที่ผมเฮ็ดเรือก็หน้าตาเป็นนี่นะครับนี่ หน้าตาเป็นนี่ละ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องจุดผมสิห่างไว้ อ่ะ เดี๋ยวเอาเรือ เอาหลังหนึ่ง เอาหลังนี้เลย นี่หลังนี้มาเลย หลังนี้มาตรงนี้เลย คุณเอากล้องคุณมาตรงนั้นหน่อย ผมจะให้คุณดูอย่างเต็มๆ เอาแบบเต็มๆ กันจักหน่อยเฮา เอาเต็มๆ จักหน่อย เพราะว่าเฮามันสายล่าเนาะครับเนาะ มันสายล่า มันก็ต้องเอากันแน่อยู่เด้ สายล่าก็ต้องเอาจักหน่อย เดี๋ยวผมจะห่างให้เบิ่งหลังหนึ่งนะครับเนาะ จะจากกันเลย เลย นี่มันมาแบบนี้ มีหลายแบบนะครับนี่ นี่ก็แม่นเด้นี่ นี่ก็แม่น อันนี้ก็แม่น อันดับแรกนะครับเนาะ มันสิมาตัวนี้เลยนี่ ชึบ นี่ สิมีไม้ใส่ไล่มันตัวนี้เหมาะ เพราะว่ากันนะครับเนาะ กันไว้ เพราะว่าบ่ให้มันหลุด เวลามันถืกสัตว์มา มันจะหลุดพลัง มันก็จะแล่นไปแล้วครับผม แล่นไปเฮือนมันผู้ใด แล่นไปเฮือนมันเลย คงสิบ่ลาละ คือว่า ผมคิดว่ามันคงสิบ่ลาแหละครับ โอ้ รูข้างบนนี่มากกว่า ใช่ มันอยู่ข้างบนจริงๆ ด้วย นี่ครับผมหน้าตา นั่นออกมาเป็นอันนี้ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะห่างให้เบิ่งครับ อึดชะ นี่หน้าตาครับผม หน้าตามันเป็นอย่างนั้นแหละ นี่ นี่ครับผม แต่ว่าอันตรายนะครับเด้อ การที่ห่างอันของซุมนี่เขาต้องเบิ่งลักษณะนะครับ นี่ เวลามันหลุดมามันเพียงเลยนะครับนี่ เวลามันหลุดมามันจะเพียงเลยเด้ มันบ่พังอหย่างทั้งนั้นนะครับนี่ เวลามันหลุดมาจะเพียงนะครับนี่ ตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่าผมว่ามันบ่ทันผ่านปานใด ผมสิยับเขาอีกจักหน่อยนี่ ผมสิยับได้ของหม่องนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ถือว่า ยังสำเร็จอยู่ แต่บ่ทันถึงขั้นกึนนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวเอาตัวกึนๆ มาดู กึนๆ เอากึนๆ มาดู กึนๆ มาดู เพิ่นว่านี่ครับผม นี่คือสำเร็จแบบทุกอย่างไปเลยครับผม ตัวนั้นก็ถือว่าเกือบพร้อมใช้ได้ครับผม นี่เลย นี่เลย นี่ของแท้ อาชะ แข็ง แข็งขนาดครับพี่ ตัวนี้แข็ง แข็งแฮงตัวนี้ แข็งแฮงขนาดเลย อาชะ ตัวนี้ใหญ่ครับผม แข็งแบบรุนแรงเลยตัวนี้ ตัวนี้รุนแรงเลย ขยับนิดนึง ตัวนี้ขยับนิดนึง ให้ FC ดูชัดๆ หน่อย เพิ่นว่า นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ เอาขึ้นมาเลยนี่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่แล้วครับนี่ นั่นแหละครับ หน้าตามันเป็นอันนั้นเลยนะครับ กองจ้องลูกครับนะ กองจ้องอยู่นั่นเลย เอามาดูชัดๆ หน่อย ประมาณนี้ครับ ทำเองครับผมนี่ สัตว์มันจะเข้าไปนี่ครับนี่ นี่สัตว์มันจะย่าง มันจะย่างงอมๆ งอมๆ งอมๆ ไปนำทางมันเนาะ เปรียบเทียบ เอาผมเอาลงฮูเลย คือนี่จะน้อยนี่ ลงเอารูเลย รูเลย เอาขยับกล้องน้อยนิดนึง เพิ่นว่า เดี๋ยวผมจะงัดใส่ฮูไว้เลย แฮงเจ๋งเป้งบาดนี่ เปรียบเทียบนะครับเนาะ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างไปเลยนะครับเด้อ ถ้ามันเป็นป่าเป็นดงเด้อนี่ครับ สมมุติว่ามันลั่นตึ๊บนี่ ตึ๊บ เรียบร้อย หนูอยู่แล้ว หนูอยู่แล้วครับผมนี่ อยู่จังได๋ก็ดึงบ่ออกครับ ดึงออกครับผม ดึงออก เอาทำไมครับผมนี่ ออกมาทำไมเลย ความหนีบนี่แฮงขนาด โอ้ ขาดเบิดแล้ว กะอย่ามันดอกครับ หนูทดลองดอก เปรียบเทียบเลย เฮาเอาสิเปรียบเทียบกัน ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เอาเปรียบเทียบไปนี่ครับเนาะ สมมุติว่ามาเนาะครับเนาะ เฮามายาม หม่องเฮาใส่มันก็คงจะเป็นทำเลแบบรู้ๆ กันเนาะครับ ทำเล แบบเฮาจะบ่เห็นแบบจังๆ แบบนี้ครับผมนี่ จังๆ อย่างนี้บ่ให้เห็นนะครับเด้อ นี่กล้วยผมนี่คือหนูนี่ นี่ครับ เอาแบบจังๆ มานี่ บ่ครับ เพราะว่าเฮาเบิ่งแล้วมันก็ โอ้ครับ มันบ่ไหวนะครับเนาะ ผมก็เห็นดีนำอยู่ เอาสมมุติแบบนี้เลยครับเด้อ แบบนี้เลยนี่ ได้ครับผม แบบนี้ นี่ครับผมนี่ หัวหนูนะ แต่ว่ามันหนูอยู่ มันบ่ชัดเจนครับผม ให้ได้แบบนี้ประมาณนี้เลยครับเด้อ ให้ได้ผมว่าหญ้าเนาะครับเนาะ ประมาณนี้เลย เห็นแน่บ่เห็นแน่นี่ พอให้เอฟซีเฮานี่ นั่นมันมีตัวตนนะครับเนาะ บ่ได้ตั๋วกันน่ะนะ ถืกอีหลีก็คือมันถืกอยู่อะนะ ให้ฮู้ว่ามันถืกเนาะครับเนาะ เอาจักส่ำเห็น จักแม่นก็ได้ แต่ว่าขอให้เจ้าเอาแบบ มั่นใจอยู่อะนะ มันอยู่ในจุดที่เฮาสิ มันน่าจะถืกอยู่แล้วนะครับเนาะ บ่เห็นชัดเจนนะครับเนาะ เปรียบเทียบ มันอาจจะลางๆ ลางๆ แบบนี้ เห็นบ่ครับ นี่มันบ่เห็นชัดเนาะครับเนาะ โอ้ หนูเนี่ยเขาว่าหนูถืกอยู่นี่ โอเค เอาตามนี้เนาะครับเนาะ สานต่อกันเลย เดี๋ยวผมมีหลายหลังอยู่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมคงต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์จั่งโชว์กันอีกเทื่อนึง ฝากไว้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นำผมนำแน่ โอ้ ผมก็ได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้ามา ผมก็พิจารณาอยู่เด้ ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ยมันจะโพดโพดบ่กับสัตว์เนาะครับเนาะ ไหนๆ เขาก็เป็นแนวอยากแนวกินเฮา ก็เอาจับเจือจักหน่อย จับเจือจักหน่อยนะครับเนาะ โอเค โอเค ถ้าคลิปนี้ก็คงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะ กราบสวัสดีครับ